ลักษณะของคนเก่งและฉลาดจริง สังคมเราทุกวันนี้ดูยากว่าใครรู้จริงและแกล้งทำเป็นว่ารู้ ว่าใครเก่งจริงหรือแค่สร้างภาพ หรือแม้กระทั่งว่าใครฉลาดหรือใครโง่ มันมีปรัชญาที่คลาสสิกมากๆ คือคนโง่มักอวดฉลาด คนฉลาดมักแกล้งโง่ คนอวดเก่งอวดฉลาดมักไม่ฉลาดจริง แต่คนเก่งจริงและฉลาดจริง มักจะมีคุณสมบัติ สิบ ประการดังนี้ค่ะ ในคุณสมบัติที่หนึ่ง เป็นคนพูดเก่งแต่ไม่พูดมาก เพราะรู้ว่าเขาฉลาดขึ้นได้ด้วยการฟัง คนเก่งจะฟังเยอะ เพราะการฟังมักจะเป็นสิ่งใหม่ๆเข้าตัวอยู่เสมอ และจะพูดต่อเมื่อคำพูดนั้นมีประโยชน์และสร้างสรรค์เท่านั้น มากกว่าการพูดในเชิงลบและไม่สร้างสรรค์ สอง มีความรู้หลายด้านมากกว่าอาชีพที่ทำ และมักจะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ คนเก่งมักเป็นนักพัฒนาตนเอง และจะใช้เวลาคุ้มค่า เพื่อให้ตนเองก้าวไปสู่ข้างหน้าอย่างมั่นคงและแข็งแรง จะไม่ปล่อยให้โอกาสสูญเปล่า โดยเฉพาะเวลาที่ใช้เดินไปข้างหน้านั้น จะไม่ย้อนกลับหรือถอยหลังมา สาม จัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ มีสมดุลในชีวิตระหว่างเรื่องการงานและเรื่องส่วนตัว เต็มที่กับทุกเรื่องที่ทำ คนเก่งและฉลาดมักจะเลือกบริหารเวลาได้อย่างสมดุล ในช่วงเวลางานก็จะเต็มที่กับงานอยู่ข้างหน้านั้น เมื่อหมดเวลางานก็สามารถสร้างความสุขโดยการพักผ่อนและผ่อนคลายกับตนเองได้เสมอ สี่ ไม่ใช้โซเชียลตลอดเวลา แต่จะใช้รับข้อมูลที่สนใจ และส่งผลต่อความคิดดีๆกับคนอื่นเสมอ ยุคนี้เป็นยุคของข้อมูล ข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนเก่งมักจะเลือกเสพแต่ข้อมูลดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเขาเอง และนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานและการบริหารชีวิต และเป็นนักแบ่งปันเพื่อให้คนอื่นได้เสพข้อมูลดีๆที่เขาคัดสรรมาอย่างดีแล้ว ห้า กลับมายิ้มได้อย่างรวดเร็ว แม้จะมีสิ่งที่เลวร้ายเข้ามาในชีวิตก็ตาม คนเก่งและฉลาดในชีวิตจะสามารถลุกขึ้นสู้ได้ในทุกยาม เมื่อล้มลงก็ตาม ไม่มีใครเคยผิดพลาดหรือผิดพลั้งแค่ครั้งเดียว แต่เราอย่าจมกับความทุกข์ตลอดเวลา จงหาทางลุกขึ้นและสู้กับมันอีกครั้ง เรียนรู้ว่าตนเองมีความสามารถ แต่ไม่เคยเสียเวลาภูมิใจกับความสามารถของตนเอง คนฉลาดและคนเก่งมักเป็นคนที่มีความมั่นใจ แต่ไม่ใช่ว่ามีอีโก้ เพราะเขาจะเปิดรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง ไม่ตัดสินคนอื่นด้วยมุมมองของตนเอง และทุกครั้งที่เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำ เขาจะมีเวลาดีใจไม่นานนัก เพราะความสำเร็จนั้นเป็นแค่อดีต และเป็นสิ่งที่เขาทำต่อไป นั่นคือทางที่พัฒนาตนเองและสิ่งที่ดีขึ้นต่อไป เจ็ด ไม่ต้องเป็นผู้นำ แต่สามารถดึงความสามารถของคนในทีมมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เสมอ คนเก่งและคนฉลาดมักเก่งในการจูงใจคนให้คล้อยตามแนวแนวทางและความคิดของเขา ไม่จำเป็นจะต้องมีตำแหน่งใหญ่โต แต่จะเป็นคนที่ให้เกียรติและนับถือจากความรู้ ความสามารถ วิธีคิด และการกระทำที่เสมือนกับการเป็นกระบอกเสียง เขาจะเป็นผู้เติบโตไปในอนาคตข้างหน้า แปด ไม่อวดความสามารถที่แท้จริงว่าเจ๋งแค่ไหน แต่จะพิสูจน์ได้เสมอเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้มัน คนเก่งคนฉลาดมักเป็นคนที่ถ่อมตัว ไม่โอ้อวดในความสามารถเกินงาม แต่จะใช้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ตนอยู่เสมอ และเมื่อถึงเวลาที่เกิดปัญหา คนเหล่านั้นมักจะแสดงวิสัยทัศน์จนเราต้องตะลึงและทึ่งในความสามารถ เก้า อาจจะไม่มีหรือมีการศึกษาสูง หรือไม่จบจากสถาบันที่มีชื่อเสียง แต่ก็มีผลงานการันตีความสามารถอยู่เสมอ ในยุคนี้คนเก่งสามารถสร้างเวทีให้กับตนเองได้ไม่ยาก จากทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือทาง Facebook ไลน์ YouTube หลากหลายด้าน การศึกษาอาจจะเป็นเพียงแค่ใบเบิกทางที่ดี แต่ประสบการณ์และผลงานต่างหากที่บอกได้ว่าคุณเติบโตได้เร็วมากแค่ไหน สิบ ไม่เคยทำให้คนอื่นรู้สึกว่าโง่เมื่อเขาทำผิดพลาด แต่ให้โอกาสคำแนะนำและให้กำลังใจอยู่เสมอ คนเก่งคนฉลาดมักจะเป็นผู้ที่ให้โอกาสคนอยู่เสมอ เมื่อเขาเหล่านั้นทำความผิด พร้อมที่จะแนะนำชี้ช่องทาง ให้เขาเหล่านั้นสะท้อนถึงความผิดของตนเอง ให้เกิดการยอมรับและพัฒนาตนเองต่อไป